สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายจ้า วันนี้เรามาเดินตลาดน้ำสี่ภาค วันนี้เรามาเดินตลาดน้ำสี่ภาคกันจ้า หาชมของสวยๆงามๆนะคะพี่น้องค่ะ นี่ดู เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆ นู่นพี่น้อง มีเรือด้วย ไปจ้าไปจ้า ไปเดินไปเลยค่ะ อ่า พี่น้องดูภาพเอานะจ๊ะ มีดนตรีเพราะๆฟังด้วย นี่ มีหมึกย่างด้วยค่ะ มีหมู
ตั้งนานแล้วเขามองทำไม
เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่จะมา หน้าครัวอะไร ไปพี่น้องไป ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานไหมคะ มีเปรี้ยวไม่เปรี้ยวค่ะ
จ้าเปรี้ยวไม่เปรี้ยวจ้า เอ้ยแม่ค้าชาหายไปไหนนี่ แม่ค้าชาหายไปไหน
เอายางมาจะแก้ว
บัวให้ลูกค้ามาซื้อแล้ว เออ ยางท่านหอดยังบุนี่เขานั่งเรืออยู่น่ะ เออปล่อยเขา เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อเอง บอกแล้ว ไปเดินดู นี่แม่ค้าขาย ขนม บนเรือ พี่น้องท่านใดแวะมาพัทยาก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะคะ ตลาดน้ำจ้า
นี่ค่ะเดียว